สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรามาฟังเสียงหัวใจเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ หัวใจเขาที่มีต่อคุณ ฟังเสียงหัวใจเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณ คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ หัวใจเขา เรามาดูชีวิตเขาตอนนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ชีวิตเขาโดยรวม เทพพุทธ ท้าววิรูปักษ์ ทศกัณฐ์ออกรบ มีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข มั่นคง ไม่ยอมแพ้ ชีวิตเขา เขามีโครงการความคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ท้าทายความสามารถของเขา ดูเขานิ่ง แต่เขามีโครงการ มีความคิด มีคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ เพียงแต่รอ แต่เขาไม่หยุดนิ่ง ดูตัวเขานิ่ง เขาไม่ทำอะไร แต่เขามีโครงการความคิด หรือเขาชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือไม่ตัวเขาชอบคิดนะคะ ไม่หยุดนิ่ง ค้นคว้า ค้นหา อิสระ มีความเป็นตัวของตัวเอง รอเวลาที่จะแสดง ผลงานที่เขาคิดค้นนะคะ ที่เขาจะกระทำ เป็นคนที่น่ารัก ช่างพูดช่างเจรจา ชอบค้นคว้า คิดค้น หาคำตอบ นักประดิษฐ์คิดค้น เขาคิด แล้วตัวเขาเองก็คิดนะคะ นั่งคิดตึกตองใคร่ครวญ เขามีพลังจิตที่เข้มแข็ง เป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก ชอบความท้าทาย มีอุปสรรคปัญหาก็แก้ไข หาทางออกด้วยตัวเอง แต่เขาสามารถเอาตัวรอดได้ นิ่ง น้ำนิ่งไหลลึก ดีก็ดีใจหาย ร้ายก็ร้ายสุดๆ โกรธรุนแรง เจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ นิ่ง แล้วใบนี้ก็ดูเหมือนเขาจะวุ่นวาย คิดหาทางออก อุปสรรคปัญหา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคง กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง กล้าลุย กล้าไปข้างหน้า จริงจัง จริงใจ มีอำนาจ พลังอำนาจอยู่ในตัวเขาเองเนี่ยก็มีอำนาจ แล้วเขาคิดทบทวน ตึกตอง ใคร่ครวญค้นหาทางออก เขามีญาณสัมผัส ญาณสังหรณ์ มีสัมผัสที่6 โดยเฉพาะตอนที่เขานิ่งนะคะ นิ่ง ถ้าเขาเวลาโกรธใจร้อนจะปิดบัง สัมผัสพิเศษของเขา พลังจิตเข้มแข็งกล้า อยู่กับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้แก้ไขได้นะคะ แต่เขากำลังคิดหาทางออกด้วยความมั่นคงเพื่อก้าวไปข้างหน้า ต้องการความสำเร็จ เขากำลังต่อสู้นะคะ ไม่ยอมแพ้ชีวิตของเขายังไม่ราบรื่น แต่เมื่อผ่านอุปสรรคนะคะ เขาจะพบความมั่นคง ความสำเร็จ การงานการเงินชีวิตมั่นคง อดทนมานะพยายาม ช่วงเวลามานะพยายามคิดนะคะ ชีวิตเขาต่อสู้เอาชนะอุปสรรค ความรักของเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาความรักของเขา พญาราชสีห์ พระแม่ธรณี พระเกศมงคล เขาเป็นคนที่เลือก ช่างเลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจ ความมั่นใจ ความมั่นคงในอนาคต ความชีวิตที่มั่นคง ต้องการคนที่จิตใจดี เข้าใจเขา เข้าใจในตัวเขา สิ่งที่เขาเป็น เขาทำ แต่เขามีความโรแมนติกอยู่ในตัวเขา เหมือนให้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากกว่าสิ่งใด รักแล้วทุ่มเทให้กับความรัก แต่เขาก็มาต้องการความรักมาพร้อมฐานะการเงินการงานที่เพียบพร้อม ใช้เวลาพูดคุยทำความเข้าใจกันรอให้มั่นใจเพื่อความรักที่อบอุ่นมั่นคง ความรักเขาก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จสมหวัง ไกลกันห่างกันทุกข์วิตกกังวล รักความรักที่แตกต่าง ตัวเขาความรักเขานะคะ มั่นคงกับความรัก ความรักต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน เพื่อครอบครัวที่อบอุ่นที่ประสบผลสำเร็จ มีเป้าหมายในชีวิตในความรักนะคะใจเขามาฟังใจเขา เรามาดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขา ความรักระหว่างคุณกับเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไรต่อไป คนที่คุณถามถึงนะคะ เทพพระอังคาร พระนางสุรัตวดี เทพพระพุธ พระรามกับนางสีดา ไก่ทองปราบชาละวัน ทศกัณฐ์ออกรบ สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขา เขาคิดอย่างไรกับคุณ ความคิดสถานการณ์ระหว่างคุณ ความรัก เหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจกัน ความรักเหมือนอยู่ในสนามรบ ต่อสู้แข่งขัน ความรัก ยังไม่เข้าใจกันนะคะ ยังไม่แสดงออกถึงความห่วงใยในจิตใจ แต่ก็รักกัน แต่ก็ยัง แล้วคนหนึ่งมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ แล้วเป็นความรักที่ มีเป้าหมาย ต้องสร้างฐานะด้วยร่วมกัน ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องความรัก คนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็โลเล สับสนลังเลอ่อนไหวไม่มั่นใจ ใช่คู่ที่จริงไหม แต่ก็รักนะคะ คิดช้าตัดสินใจช้า โอกาสตัดสินใจผิดพลาด มาหลายครั้ง แล้วก็ไม่สามารถย้อนเวลาที่ดีกับความรักได้ในอีกคนหนึ่งนะคะ อีกคนหนึ่งก็มีเป้าหมาย อีกคนหนึ่งก็โลเล ไม่มั่นใจ แต่ก็รัก รักแบบไม่มั่นใจว่าใช่เนื้อคู่ ใช่รักที่จริงไหม เขารักเราจริงไหม สับสนลังเล แต่เขาคิดความคิดของเขา เขารักคุณ รัก แต่ยังไม่สำเร็จสมหวังนะคะ เพราะทำอะไรยังไม่ได้ เหมือนแข่งแย่งแข่งขัน ต้องแย่งชิงต่อสู้ ที่จะได้มาซึ่งความรักนี้ ดูเขาทุกข์ วุ่นวาย วิตกกังวล เขารักคุณ ความคิดของเขา แต่ดูเขาเสียใจผิดหวัง รักที่ไม่สมหวัง ทำร้ายจิตใจทุกข์วุ่นวายใจนะคะ ปัญหาหลายๆด้านเข้ามา แล้วเขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา ต้องการเป็นคู่ เขารัก รักจริงรักแท้ แต่ความรักยังไม่ได้ดังที่คิด ต้องผ่านอุปสรรคก่อนนะคะ พระรามกับนางสีดา เขาอ่อนไหววิตกกังวลสับสนลังเล กลัวคุณไม่รัก รักคุณ เขารักคุณ คุณรักเขาจริงไหม ยังไม่เข้าใจกัน ยังมีปัญหาต้องแก้ไขหลายๆอย่าง แต่เขารักคุณ คิดถึงคุณ เขาว่าคุณเป็นคนหล่อ คนสวย ดูดีมีเสน่ห์ จิตใจดี เชื่อคนง่าย มองโลกในแง่ดี เรามาฟังหัวใจเขาตอนนี้ที่มีต่อคุณ แล้วหัวใจเขาอีกค่ะ แล้วเขาคิดเขารู้สึกเขา เป็นอย่างไรกับคุณอีก หัวใจเขา ที่มีต่อคุณสร้างครอบครัววิษณุกรรม มีครอบครัวสร้างบ้านสร้างชีวิต ประสบผลสำเร็จต้องการ ครอบครัวที่อบอุ่นจริงจังกับความรักครอบครัว ท้าววิรูปักษ์ นี่ก็คิด พระนารายณ์ทรงสุบรรณ เขาต้องการเป็นคู่กับคุณแต่ก็ยังไม่เข้าใจกัน การเอาชนะกันคาดหวังกับความรักไว้สูง ต่างคนต่างคาดหวัง ท้าวทัตตรส เขารักคุณ รักทุ่มเทให้มากแล้วไม่สามารถรักใครได้อีก พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ ดูเขาอึดอัดวิตกกังวลต้องการออกจากอุปสรรคปัญหา เหมือนคุณกับเขามีปัญหากันนะคะ หรือปัญหาส่วนตัวของเขาเองต้องแก้ไข ออกจากอุปสรรคเพื่อที่จะมีคุณมารักคุณ ต้องเข้าใจกันยังเป็นคู่ ใจเขาก็เป็นคู่กับคุณ ยังไม่เข้าใจกัน ยังการเอาชนะว่าเขาว่าคุณเอาชนะเขา เขาก็เอาการเอาชนะคุณนะคะ แต่เขาต้องการสร้างครอบครัว สร้างความรัก สร้างบ้าน เขารัก แต่เขาว่าคุณชอบอิสระ ต้องการอิสระ ไม่ชอบให้คนรักมาผูกมัดจำกัดอิสรภาพ เขาก็คิดถึง คิดหาทางออก เขารักคุณ แล้วเขาจะมาเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรที่คุณคาดไม่ถึง เขารักทุ่มเทให้กับความรักนะคะ เขารักคุณมาก รักไม่สามารถรักใครได้อีก ยังหาทางออก หรือไม่เขาก็ว่าคุณ หรือไม่ตัวเขาเองนะคะ จู้จี้จุกจิก บังคับขู่เข็นให้คนรักทำดังที่ใจปรารถนา หรือไม่คุณกับเขาทั้งสองคนนะคะ จู้จี้จุกจิกบังคับ ไม่สามารถเข้าใจกัน อ่านเดาใจได้ยาก ดูนิ่ง เขากำลังคิดนะคะ เทพพระฤหัสบดี ทบทวนหาทางออก คิดตึกตองใคร่ควร หรือไม่ก็เดินทางติดต่อสื่อสารมาหาพูดคุย แก้ไขปัญหานะคะ เพราะนี้เขาไม่รู้จะทำอย่างไร อึดอัดวิตกกังวล คิด ใจเขาอยากอยู่ใกล้คุณ มีคุณ เรามาฟังใจเขา ฟังหัวใจเขาอีกค่ะ หัวใจเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ คนที่คุณถามถึงนะคะ ปิดกั้น รักใครไม่ได้ รักแต่คุณ หัวใจเขามีแต่คุณ ปราสาททราย แต่เขาว่าคุณไม่มั่นคง ดูจะไม่มั่นใจ ดูจะพังทลาย รักที่ไม่มั่นคง ตัดใจไม่ได้นะคะ แต่เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้ ต้องการที่จะอยู่ใกล้คุณมีคุณ ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น การพังทลายไม่เข้าใจกัน ปัญหาหลายๆด้านเข้ามา ดูจะไม่มั่นคงรักนี้ คุณไม่เข้าใจเขา หรือเขาว่าคุณไม่รักเขาเนี่ยค่ะ การพัง แต่เขาก็รักคุณ ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้ มีคุณอยู่ในหัวใจเขา แต่ก็ยังไม่เข้าใจกันนะคะ ยังเป็นเส้นขนาน เป็นทางผ่าน เขาว่าคุณไม่รักเขา เขารักคุณ เขาจะถนอมรักอย่างดีนะคะ เขารักคุณ หัวใจเขา ต้องการดูแลหัวใจ ทนุถนอมรัก ครอบครัวนะคะ เขาต้องการเป็นครอบครัวกับคุณ ครอบครัวที่อบอุ่น เขาไม่รักใคร ปิดกั้น คู่กับไพ่ปิดกั้น นี่ก็เป็นครอบครัว รักคุณ หลุดลอย ยังเป็นอุปสรรคปัญหานะคะ เขาหัวใจเขานะเขาว่าคุณไม่มั่นคง ความรักนี้ไม่มั่นคง พร้อมที่จะพัง แล้วก็จะหลุดลอยไป เขาทุกข์ เสียใจ ความคิดความอ่านคนละอย่าง หรืออยู่ไกลกันห่างกันยังไม่เข้าใจกันยังเป็นปัญหา แต่คุณก็เติมเต็มชีวิตเขาเนี่ยค่ะ เขามีความสุขเขามีคุณ คุณมาเติมเต็มเขา เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ มีคุณ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เขาวิตกกังวล เขาว่าคุณไม่รักเขา เป็นแค่ทางผ่าน แล้วก็เห็นเขาเป็นแค่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เขาทุกข์มาค่ะ ทุกข์วิตกกังวลว่าคุณไม่รัก คบซ้อน มีอุปสรรคปัญหาที่ซับซ้อนต้องแก้ไข หรือว่าคุณมีคนมารักมาชอบมาก ยังอยู่ในปัญหาที่ซับซ้อน แต่เขาก็รักนะคะ ต้องการถนอมหัวใจ ถนอมรักนี้ให้มั่นคง เป็นครอบครัว แต่ก็ยังมีปัญหาต้องแก้ไข มาแล้วก็ไป เขาไม่มั่นใจกับคุณ เขาว่าคุณไม่รักเขา แล้วคุณกับเขามีปัญหากัน เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ ตัดใจไม่ได้ เขามีแต่คุณ นี่ก็ใบแรกก็มีแต่คุณ ก็เป็นครอบครัวกับคุณ ถนอมรัก ห่วง ยังมีปัญหาซับซ้อน ด้วยการคบซ้อน มีคนมารักมาชอบมากนะคะ ต้องแก้ไข เพราะหัวใจยังมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซับซ้อน ต้องแก้ไข แต่เขารักคุณ หัวใจเขา